สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโมนะครับ ในรายวิชานาฏศิลป์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้สอบกลางภาคเด็กๆทำข้อสอบได้คะแนนดีกันทุกคนเลยนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมา เรียนนะครับในเรื่องของ การแสดงนาฏศิลป์หมู่นะครับ การแสดงนาฏศิลป์หมู่ ถ้าเราพูดถึงว่านาฏศิลป์หมู่นักเรียนคงจะ เคยชมนะครับ แล้วก็เคยเห็นนะครับ การแสดงนาฏศิลป์หมู่คือการแสดงตั้งแต่ ผู้ชม2คนขึ้นไปนะครับ ความสวยงามนะครับ ก็จะอยู่ที่ การไร่รำนะครับ ความพร้อมเพรียงกันของผู้แสดง เช่น รำวงมาตรฐาน ระบำดอกบัว รำเทพบันเทิง แล้วก็ระบำศรีวิชัยนะครับ ระบำสุโขทัย รำกลองยาว ก็หมายถึงว่านะครับ การแสดงนาฏศิลป์หมู่ก็เป็นการแสดงที่ มีคนแสดงมากกว่า2คนขึ้นไปนะครับ3คน4คนนะครับ5คน แต่ต้องมากกว่า2คนนะครับ ถึงจะเรียกว่านาฏศิลป์หมู่ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับ รำวงมาตรฐานนะครับ คือการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากการเล่นลำโทนของชาวบ้าน อันนี้คุณโมจะอธิบายเป็นขยายความให้ฟังนะครับ คือในสมัยก่อนนะครับทำไมถึงต้องเรียกว่ารำวง รำคือการรำไปเรื่อยๆครับในสมัยก่อน แต่โดยมีเป็นเสาหรือว่าเป็นกระถางอยู่ตรงกลาง ก็รำเป็นรอบๆเป็นวงกลม ก็จึงเรียกว่ารำวงนั่นเองนะครับ แต่เดิมนั้นใช้เพลงที่ ง่ายๆสั้นๆนะครับ แต่จริงๆแล้วรำโทนก็เกิดขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ในสมัยนั้นนะครับ ประเทศไทยเกิดสงครามต่างๆเกิดขึ้นก็เลย มีการนะครับประกาศรัฐบาลประกาศว่าให้มีการสนับสนุนในการเล่นลำโทน ในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นบทเพลงที่ เกี่ยวกับ จังหวัดลพบุรีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วน ของการแต่งกายนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นเพลงที่ ง่ายๆ เช่นเพลงตามองตา ยวนยาเหล แล้วก็เพลง8นาฬิกานะครับ อันนี้เป็นเพลงเดิม ทีนี้ ต่อมานะครับ กรมศิลปากรก็ได้เข้ามาดูแลปรับปรุงนะครับ รูปแบบของการแสดงรำวง แล้วก็ เปลี่ยนจากรำโพนเป็นรำวงมาตรฐานนะครับคำว่ามาตรฐานคือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อร้องทำนองเพลงหรือว่าดนตรีเพลงและท่ารำได้เลยนะครับเพราะว่ามันตายตัวอยู่แล้วนะครับคำว่ามาตรฐานนั่นเอง แล้วก็ปรับปรุงบทเพลงนะครับมาด้วยกันทั้งหมดมีอยู่10จนพัฒนาขึ้นมามี10เพลงนะครับ เพลงที่1นะครับเพลงงามแสงเดือนเพลงที่2คือเพลง ชาวไทยเพลงที่3คือเพลงรำซิมารำเพลงที่4คือเพลงคืนเดือนหงายเพลงที่5เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงที่6เพลงดอกไม้ของชาติเพลงที่7เพลงหญิงไทยใจงามเพลงที่8เพลง ดวงจันทร์ขวัญฟ้าเพลงที่9คือเพลงยอดชายใจหาญและเพลงที่10คือเพลงบูชานักรบ นะครับมีทั้งหมดด้วย10เพลงก็การแต่งกายก็จะแต่งกายนะครับ มี ด้วยกันอยู่4แบบแบบแรกแบบชาวบ้านแบบที่2แบบราตรีสโมสรนะครับแบบที่3คือ แบบ รัชกาลที่5นะครับ แบบที่4คือแบบสากลนิยมนั่นเองนะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูเพลงที่เราได้ ต้องเรียนนะครับคือเพลง มาดูนะครับเพลง การแสดงทำความเคารพ ในการแสดงรำวงมาตรฐานนะครับก่อนเริ่มการแสดงฝ่ายหญิงพนมมือ ขึ้น และ ฝ่ายชายเป็นผู้รับไหว้ หรือฝ่ายหญิงปฏิบัติท่าถอนสายบัวฝ่ายชายโค้งคำนับ นะครับ ก่อนเริ่มแต่ละเพลงจะมีดนตรีบรรเลงหนึ่งวรรคเพื่อ ให้การเดินย่ำเท้าพร้อมเพรียงกัน เมื่อ จบ แล้วฝ่ายชายจะเดิน โค้งคำ ฝ่ายชายจะเดินส่งฝ่ายหญิงและแสดงความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของการแสดงนะครับการทำความเคารพ ที่ ในของการแสดงรำวงมาตรฐานนะครับ เพลงที่เราเรียนนะครับคือเพลงชาวไทย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุกเรื่องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย อันนี้เป็นตัวอย่างเพลงชาวไทย นะครับแล้วสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของท่ารำท่าเพลงชาวไทย เด็กๆครับลองเด็กปฏิบัตินะครับลองปฏิบัติพร้อมกับครูโมนะครับเพลง ชาวไทยคือเพลงชาวไทยท่ารำคือท่าชักแป้งผัดหน้านะครับ นะครับให้เราเอามือ ขึ้นมาจีบข้าง อีกมือหนึ่งตั้งวงหน้า ให้มันลักษณะวงเก็บนิ้วโป้งให้สวยๆนะครับ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนท่าคือดึงมือที่จีบลงมา แล้วพลิกมือปุ๊บ แล้วมือที่ตั้งวงนี่จีบแล้วดึงขึ้นไปแล้วพลิกข้อมือขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นท่ารำที่มีความง่ายมากเลยนะครับนักเรียน เดี๋ยวก่อนนะครับครูโมก็จะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติพร้อมกับครูโมอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นแบบ ช้าๆนะครับจีบจีบครับ ตั้งวงหน้าตั้งวงหน้า ให้มีความสวยงาม นะครับปฏิบัติให้มีความสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ ในสัปดาห์นี้ ครูโมก็มี การบ้านนะครับมี งานมาให้เด็กๆฟังเด็กๆทำนะครับคืออะไรเอ่ยคือให้นักเรียนปฏิบัติท่ารำท่าชักแป้งผัดหน้า โดยถ่ายรูปส่งในไลน์ให้ผู้ปกครองหรือว่าเอาไลน์ผู้ปกครองก็ได้นะครับสแกน หรือว่าโทรศัพท์เราสแกนตาม QR code ที่ครูโมให้ แล้วให้เราปฏิบัติท่าชักแป้งผัดหน้า แล้วถ่ายเป็นรูป แล้วให้เราถ่ายเป็นรูปภาพนะครับส่งครูโมในไลน์เราสแกนแอดมาเลยแล้วก็ส่งรูปนะครับแล้วเขียนชื่อพิมพ์ชื่อตัวเองเลขที่ห้องมาให้ชัดเจนด้วยนะครับหรือว่าเราอาจจะเพิ่มไปในรูปภาพของเรานะครับชื่อเด็กหญิงแต่งรูปภาพนะครับเพิ่มตัวหนังสือตัวเองเข้าไปก็ได้เด็กหญิงเด็กชายห้องชั้นต่างๆระบุให้ชัดเจนนะครับครูโมจะ ให้คะแนนได้ถูกต้องนะครับวันนี้มีการบ้านหนึ่งอย่างมาให้นะครับ เด็กๆอย่าลืมทำนะครับสำหรับวันนี้ในการเรียนวิชานาฏศิลป์ก็หมดเวลาแล้วนะครับครูโมก็ขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ